พิธาลั่นแค่บังเอิญ ประธานาธิบดีเยอรมนีนัดพบวอนอย่าเอาไปเทียบกับเศรษฐา ทีมพิธาขออย่าเปรียบเทียบภาพลักษณ์กับนายกเศรษฐาปมประธานาธิบดีเยอรมนีนัดพบชี้อาจเป็นเรื่องบังเอิญแต่ยอมรับเป็นกำลังใจที่ดีให้ตนหลังกลับเข้าทำงานวันแรกขอบคุณเป็นห่วงสุขภาพประชาธิปไตยไทย วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารรัฐสภานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงภาพการเข้าพบนายฟรังก์ วันเทอร์ชไตไมเออร์ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า มกราคม หกสิบเจ็ด ว่าเป็นคำเชิญจากทางเยอรมนีไม่แน่ใจว่าเป็นความประสงค์ของท่านประธานาธิบดีโดยตรงหรือเปล่าแต่ว่ามีการติดต่อมาจากทางการเยอรมนีว่าขอพบปะอย่างไม่เป็นทางการก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านประธานาธิบดีและคณะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็ได้พูดคุยกันหลายเรื่อง ส่วนกรณีที่ในการแถลงข่าวของประธานาธิบดีเยอรมนีกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของไทยเมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลมีการพูดถึงคดีหุ้นสื่อไอทีวีและการมาพบกับนายพิธาจะมองว่ามีการนำไปเปรียบเทียบกับนายเศรษฐาหรือไม่นายพิธาระบุว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นเท่าที่ดูตารางงานท่านประธานาธิบดีได้วางเวลาอย่างสมดุลทั้งภาคเอกชนรัฐบาลพรรคการเมืองรวมถึงการชมศิลปะที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยโมเคท่านคงวางแผนให้เกิดความสมดุลตรงนั้น ตัวผมเองได้มีโอกาสขอบคุณท่านประธานาธิบดีที่แสดงถึงความห่วงใยของสุขภาพของประชาธิปไตยไทยเชื่อว่าถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องของตัวผมท่านก็คงพูดในลักษณะนั้นอย่างดีเพราะว่าท่านเป็นมิตรประเทศกับประเทศไทยมีความสัมพันธ์ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ปีก็ต้องขอบคุณท่านที่เป็นประมุขของรัฐที่คำนึงถึงคุณค่าของเพื่อนประเทศที่เป็นมิตรกันมานาน ส่วนการพบกับประธานาธิบดีเยอรมนีถือเป็นกำลังใจ ในการทำงานเพราะกลับมาทำงานเป็นสสวันแรกก็ได้เข้าพบประมุขของรัฐ ที่เป็นผู้นำของโลกนายพิธาระบุว่าคงเป็นเรื่องบังเอิญท่านก็คงมีกำหนดเดินทางมาซึ่งได้เดินทางไปเวียดนามมาก่อนและเดินทางมาประเทศไทย ส่วนผมเองศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นคนกำหนดให้วินิจฉัยวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมก็เป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าแต่ก็เป็นกำลังใจครับ